大家好เรามาดูวิธีการซ้ำลักษณะนามนะคะคำซ้ำลักษณะนามนะคะ ก็มีเยอะเลยนะคะ ลักษณะนามนะคะ อย่างเช่น个本อะไรเป็นอันเป็นชิ้นเป็นเล่มนะคะอย่างเป็นคันเป็นลักษณะนามของรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือลักษณะนามนะคะ แล้วเรามาดูนะคะว่าเวลาเราซ้ำลักษณะนามเนี่ย การซ้ำลักษณะนามนะคะ ก็คือซ้ำสองตัวเป็น AA แบบนี้นะคะ หมายความว่ายังไง ก็คือทุกๆนั่นเอง ก็คือมันมีมากกว่าหนึ่งนะคะ ก็คือทุกๆอัน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่าง ทุกๆเล่ม ทุกๆคัน ทุกๆชิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือทุกๆก็คือมีมากกว่าหนึ่งหรือว่าแบบทุกอย่างในที่นั้นนะคะ ก็คือเป็นการซ้ำลักษณะนามนะคะ แล้วด้านหลังเนี่ยจะต้องตามคำว่าโตนะคะ เพราะว่าโตเนี่ยค่ะจะบ่งบอกถึงมากกว่าหนึ่งนะคะ ก็คือลักษณะที่แบบเป็นกลุ่ม แล้วทำไมถึงต้องใช้ลักษณะนามซ้ำนะคะ ก็คือเป็นการเน้นนะคะว่าขอบเขตนั้นๆนะคะ สิ่งสิ่งนั้นนะคะ ล้วนเป็นยังไงนะคะ ก็คือเป็นการเน้นย้ำกลุ่มกลุ่มนั้น สิ่งสิ่งนั้นนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ大家个个都很满意大家个个都很满意ทุกคนเนี่ยล้วน很满意ก็คือพอใจมากนะคะ ทุกคนพอใจกันหมดเลย ก็คือเป็นการเน้นว่าทุกคนเนี่ยเป็นไงคะ พอใจนะคะ个个ก็คือทุกๆคนในที่นั้น ก็รู้สึกพอใจนะคะ同学们年年都在进步同学们ก็คือนักเรียนในห้องนะคะ นักเรียนในคลาสเนี่ย ทุกๆคนเป็นไงคะ年年แต่ละปีก็คือทุกๆปีเนี่ย都在进步ก็มีความก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆนะคะ这家店样样都很好吃样样都很好吃ร้านอาหารร้านนี้นะคะ这家店样样都很好吃ก็คืออาหารแต่ละเมนูเนี่ยก็อร่อยหมดเลยนะคะ เป็นการเน้นอาหารที่นั่นนะคะว่าอร่อยทั้งหมดเลยนะคะ这个商店的衣服件件都很漂亮这个商店的衣服เสื้อผ้าของร้านนี้นะคะ件件都很漂亮แต่ละตัวเนี่ยสวยหมดเลยนะคะ ก็คือเป็นการเน้นย้ำว่าทุกๆตัวสวยหมดเลยนะคะ这个星期我天天都喝牛奶这个星期我天天都喝牛奶อาทิตย์นี้ฉันดื่มนมทุกวันเลยนะคะ เป็นการเน้นว่าทุกวันเนี่ยดื่มนมนะคะ这些书本本都很好看这些书本本都很好看หนังสือเหล่านี้นะคะ本本都很好看ก็คือแต่ละเล่มเนี่ยน่าดูหมดเลยนะคะ อันนี้ก็คือต้องมากกว่าหนึ่งนะคะ แล้วก็ทุกๆเล่มทุกๆอันทุกๆชิ้นทุกๆอย่างนะคะ เป็นยังไงนะ แล้วด้านหลังก็จะต้องใช้คำว่าโต้ตามด้วยนะคะ เป็นไงบ้างคะ ถ้าไม่เข้าใจนะคะ สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ再见。